คิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่า ไปลันลาตามประสาคนโสดคนไหน
เชื่อ มาแล้วครับ
จะขอเบอร์
เฮ้ยเยอะเฮ้ยเฮ้ยเยอะเฮ้ยเยอะเฮ้ยเฮ้ยเยอะเฮ้ยมาแล้วครับ
เรา
เฮ้ยเฮ้ยเยอะเฮ้ยเยอะเฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหอ่ะอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวให้เขาหยุดเอง ไหนแกบอกว่าแกเต้นไม่เป็นไง
ไม่อะมันมันมันเหมือนมีใครใครแฝงอะ
ไหนบอกว่าจะไม่เป็นไง
ก็เต้นไม่เป็นจริงๆ มันเหมือนมีใครพาไปอะ
ขนาดนี้แล้วพี่ชอบเต้นหรือไง ฮะ
ก็นิดหน่อย
ชอบเต้นใช่ไหมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะให้พี่เต้น
อืม ให้เต้นเหรอ
เต้นเพียวๆจังหวะไม่ต้อง
เพียวๆเลย
ฉันก็ไม่ร้อง
จังหวะไม่ต้อง เธอไม่ร้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง
อ่ะเต้นเลยครับพี่น้อง
ชอบเต้นเลย
อ้า
ได้
เออ ก็ทำได้นะ เป็นไร เป็นไรมากไหม รู้สึกยังไง
นาง
ฮะ
มันจะแห้งๆไปอ่ะ มัน มัน
หมายความว่ายังไงเนี่ย
มันไม่มีดนตรีเหรอ
ไม่มี
ไม่มีร้องด้วย
ไม่มี ก็ชอบเต้นไม่ใช่เหรอ
ว่ามึง ว่ามึงร้องเหอะ
ตอนแรกว่าจะเป็นแหม
กูเต้นละแห้งอ่ะ
อยู่คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจ คิดวุ่นวายจะไปไหน
บทบาทการแสดงจากน้องกวางขาวครับ
ดีวะ โอ้หาเพื่อนไปเที่ยวกันดีป่ะ
เชื่อ
ไปลันลาตามประสา
ฉากนี้ครับพี่น้อง
ไหน
พบกับคุณหญิงหนอก
เรา
บทบาทการแสดงจากน้องแป้งเพชรรุ่ง
อีนี่ลูกเลี้ยง
วนารีเพชรรุ่งครับยก
อะไรกันฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่
ปล่อยมึงปล่อยแม่ไปเลย เออ ปล่อยปล่อย คงอั้นน่ะ คงอั้นน่ะเอาตามสบายเลยตามสบายเลยเออโอ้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 ย
ลูกสาวคุณแม่ค่ะ
คุณแม่เป็นอะไรเนี่ย
เพลงมันนี่ค่ะลูกสาวทำไมเหรอคะ
อุ้ยมันเกินเหตุแล้วเนี่ย
คุณแม่คะงั้นว่าคุณแม่พอน่ารักน่ารักไปถึงก็ตอแหลเลยค่ะคุณแม่
เออ
แล้วลูกสาวพูดอย่างนี้ไม่ถูกนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเลยเมื่อกี้ลูกสาวร้องเพลงอะไรคะคุณหนันอ๋อเมื่อกี้ลูกสาวร้องเพลงผู้ชายหลันลาค่ะคุณแม่ ผู้ชายหลันลาใช่เสียงกูอีกจริงด้วยจ้า
เห็นเมื่อ ขึ้นเสียงสูงกันเนี่ย
ไม่ต้องคุยกันสองคนนะ
เออ เดี๋ยวจะเอาน้ำแดงมาให้แดก
เมื่อกี้ร้องเพลงผู้ชายหลั่นล้าค่ะคุณแม่ค่ะมันนอกมันนอก
พูดตายแล้ว
ร้องถึงไหนอายไปถึงนั่น
นี่เพลงหญิงเลียนะคะคุณแม่
ทำไมอ่ะ
มันเก่าแล้วค่ะลูกหนู
ตายแล้วเพลงใหม่ๆล่ะคะ
นี่เพลงนี้แม่เพิ่งฟังมามันมาดเลยเนี่ยรู้ไหมเพลงอะไร
เออ
เพลงอะไรคะคุณแม่
ปากใจสาวแตกค่ะ เก่ากว่ากูอีกอ่ะ
เออ
อยากฟังไหมอยากฟังคุณแม่ร้องไหมจ๊ะ
เวอร์ชั่นแม่เขาเวอร์ชั่นแม่เขา
โอ้ยอยากฟังค่ะคุณแม่
อยากฟังไหม
อยากฟัง
เดี๋ยวเตรียมเอาหูฟังได้เลย
ถ้าแม่แล้วถ้าบอกไม่อยากฟังแม่จะร้องไหม
กูก็ร้องเลย
อ๋อนั่นก็ฟังก็ไม่ฟังก็มีค่าเท่ากัน
อีนี่กวนตีนกูไหมเนี่ย
ร้องเลยร้องเลย ฮะ
กวนตีนกูไหมเนี่ย
ไม่ไม่แม่หนูไม่
จะกูเตะเลยเนี่ย
แม่อย่าเตะผมนะเอ้ยอย่าเตะหนูวันอยู่นี้พูดผิดพูดถูกตลอดเลยเป็นอะไรก็ไม่รู้กูเนี่ย
ฟังเลยนะ
ฟังเลย
เชิญค่ะคุณแม่
ตัวน้องเป็นสาวรุ่นเราออกกระเทาะหน้าเว้นพายเรือออกไอละอาบน้ำท่าไออาบน้ำท่าเอากันจบที่ไหนต้องเยี่ยมเยี่ยมออกออกลูกทองร้องได้ด้วยเหรอคะ
โอ้ยตั้งแต่หนูยังไม่เกิดเลยเนี่ย
จะจริงเหรอ
อ่า
เพลงอะไรของคุณแม่คะมีกระท้อหน้าแว่นด้วย
เออ
เพลงใหม่ของคุณแม่ล่าสุดเลยค่ะ
คุณแม่คะ
ทำไมคะลูกหนูคะ
คำสอนที่คุณแม่สอนหนังไว้เนี่ยหนันไม่เคยลืมเลยนะคะคุณแม่
อืม
สาวแม่รักมากเลย
คุณแม่ค่ะ แล้วนะคะคุณแม่
ว่าไงทำไม
เรื่องผัวแล้วนะมันไม่เคยลืมคุณแม่บอกว่าเป็นผัวลูกเป็นผัวนะเป็นผัวผัวแม่ก็ทำได้ผัวคุณแม่ค่ะ
คือ
แต่ก็ไม่เคยอะไรนะคะคุณแม่โอ้โหนี่มัน
เดี๋ยวกูกรีดลิ้นแม่งเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มึงเอาแค่ดัดจริตกันนิดเดียวพอ
เอ้า
ไม่ถึงกับสตรอเบอรี่เอาอันนี้นิดหน่อยๆพอคุณแม่เป็นน้ำจิ้ม
เรามาทัวร์คอนเซ็ปต์ของลูกแม่ของของคุณแม่ดีกว่านะคะลูกขามันมีอะไรบ้างลูกหนูลองบอกแม่มาดีกว่าไหม
อืม
อ๋อ อย่างน้อยนะคะ ผัวของลูกหนูเนี่ย
อืม
บนบ่าก็ต้องมีดาวค่ะคุณแม่
บอกไปเลย
มีดาว ใช่ใช่มีดาวบนบ่าลูก
หรือไม่
เออ
อักษรย่อก็พวก
อักษรย่อว่า
สวยโ
สวย
สวย
สวยคืออะไรคะลูกหนู
สารวัตรใหญ่นะคะคุณแม่
แม่แม่ขา
ทำไม
คือผัวอีหนันนะคะ ไม่ใช่ผัวแม่
อะก็กูดีใจกับลูกสาวกูที่จะมีผัวใหญ่อย่างนี้ไง
นึกว่าแม่อยากได้ผัวด้วย
หรือว่าอย่าต่ำๆนะคะคุณแม่คะนี่คุณแม่
ทำทำ อะไรคะ
พอต่อทอค่ะ
อ๋อ
เยอะมากเลยค่ะ
วันนี้คืนนี้เป็นทางของแม่เขาไง ปกติเขาเล่นเป็นนางรองเขาเขาอั้น
ไม่จริงค่ะ ไม่จริงค่ะ ปกติเป็นนางเอกเจ้าน้ำตา ไม่รู้ยังไงพี่พันลบให้เป็นนางกอง
คนดูก็คงเชื่อเนอะไม่ชอบเหรอ
ชอบจ้า
ทอตอทอย่อมาจากอะไรรู้ไหมคะคุณแม่คะ
อะไรจ้าลูกบอกคุณแม่มาชัดๆเลยค่ะลูกหนู
อ่า
พ่อค้าขายตั๊กแตนทอดค่ะคุณแม่โอ้ย
งอยเลย
โลนึงนะคะคุณแม่ ได้กำไรตั้งหลายสิบบาทนะคุณแม่คะ
เออจริง วันวันหนึ่งนะอันแต่เนี้ยมันมันแพงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณแม่
เออจริงยอดค่ะ
แต่ว่าคุณแม่ไม่ต้องห่วงลูกหนันคนนี้นะคะ
ทำไมจ๊ะ
คุณแม่น่ะ ห่วงลูกรักลูกห่วงคุณแม่เถอะ
วาสนาเหรอจ๊ะ
อ้าวพี่วาสนานั่นแหละไม่ตายตายตอนนี้นะ
ถูก
แอบไปกุ๊กกิ๊กนอนเนี่ยอยู่กับบุญนำเด็กวัดเด็กวานอนสาลาพ่อผี
อืมออกไปเลย ถูกแม่
ปานันหนูจะไปกล่าวหาพี่อย่างนี้ไม่ได้นะลูกนะ
ทำไมคะ อ่ะหนันไม่ได้โกหกคุณแม่
เป็นความจริง
ถ้าไม่เชื่อ คุณแม่ก็ไปดูหลังวัดนั่นไงเห็น
จริงเหรอเนี่ย
เห็นไม่เต็มสองตาเลย
พาแม่ไปได้ไหมไปเลยดีกว่าไหม
ไม่ได้
คุณแม่ทำไมคะลูก
คือว่าวันเนี้ยหนังเนี่ยจะออกไปเที่ยวสักหน่อย จะไปปาร์ตี้กับเพื่อนแล้วคุณแม่ค่ะใกล้สงกรานต์
โอ้ตายแล้ว
ใช่
แล้ว จะไปให้ผู้ชายปะแป้ง
อย่าไปให้คุณล้วงนะลูกนะ ดูดีๆผู้ชายหล่อๆนี่จะทั้งผัวแม่งเลย
หนูไม่ให้เขาล้วงข้างในหรอกค่ะ
ทำไมจ๊ะ
หนูให้ล้วงข้างนอก
ว้ายตายแล้ว
คุณแม่คะ
จะไปเที่ยวสงกรารแม่
อย่าไปเที่ยวสงกรานต์นะคะ
ไปดูเลยไปดูวัสนาเลย
ไปดูวาสนา
ให้แม่ไปดูเลย
ถ้าไม่เป็นความจริง ฉันจะมาจัดการพวกแกสองคนนะ
ถ้าไม่เป็นความจริงหนูยอมให้แม่ดีดเลย
ดีอะไร
ดีดหูหนูไง ไปดูเลยแม่เป็นความจริง
รีบกลับมานะลูกนะ
ไปเร็ว
จะไปดูให้เห็นกับตา ว่าลูกสาววาสนานั้น
มันเป็นความจริงอย่างที่ป่านันบอกหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าวันนี้เป็นความจริงนะหัวจะเป็นแผลตัวอีกต่างหาก
ครับพี่น้องที่เคารพรัก
บายบายการแสดงด้านหน้าเวทีสำหรับ.